เรามาต่อกันที่หน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ ในข้อที่ เก้า ค่ะ สิบเจ็ดจุดสี่สี่ หารด้วย สิบหก ค่ะ สิบหก อะไรใกล้เคียง สิบเจ็ด มากที่สุดก็คือ สิบหก หนึ่ง สิบหก นั่นเองค่ะ สิบเจ็ด ลบ สิบหก เหลือ หนึ่ง ค่ะ ดึง สี่ ลงมาค่ะ ผลหารใส่จุดทศนิยมด้วยนะคะ สิบหก อะไรให้ได้ สิบสี่ ไม่มีค่ะ ใส่ ศูนย์ ดึง สี่ ลงมาค่ะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบหก อะไรให้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือ สิบหก เก้า นั่นเองค่ะ ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจสอบค่ะ โดยการนำตัวหารคือ สิบหก คูณกับผลหารคือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ค่ะ อันนี้เราก็ไปทำการคูณในกระดาษทดนะคะ ก็หยิบกระดาษทดสักครู่นะคะ อ่า เราก็มาหากันว่ามันจะถูกไหมนะคะ หก เก้า ห้าสิบสี่ ใส่ สี่ ทด ห้า หก คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ศูนย์ บวก ห้า ได้ ห้า หก คูณ หนึ่ง ได้ หก หนึ่ง คูณ เก้า ได้ เก้า หนึ่ง คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง จากนั้นบวกกันค่ะ ทศนิยม สอง ตำแหน่งได้ สิบเจ็ดจุดสี่สี่ ตรงกับตัวตั้งค่ะ แสดงว่าผลหารที่เราหาออกมาได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้น สิบเจ็ดจุดสี่สี่ หารด้วย สิบหก มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ค่ะ ต่อไปในข้อที่ สิบ ค่ะ ยี่สิบสองจุดหกเจ็ดหนึ่ง หารด้วย สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรให้ได้ สอง ไม่มีใส่ ศูนย์ ค่ะ สิบเอ็ด อะไรให้ได้ ยี่สิบสอง ก็คือ สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ค่ะ ลบกันเหลือ ศูนย์ ใส่จุดทศนิยมที่ผลหารค่ะ ดึง หก ลงมา สิบเอ็ด อะไรให้ได้ หก ไม่มี ใส่ ศูนย์ ค่ะ ดึง เจ็ด ลงมากลายเป็น หกสิบเจ็ด ค่ะ สิบเอ็ด อะไรใกล้เคียง หกสิบเจ็ด มากที่สุดก็คือ สิบเอ็ด หก หกสิบหก นั่นเองค่ะ ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง หนึ่ง ลงมากลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรให้ได้ สิบเอ็ด ก็คือ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ลบกันเหลือ ศูนย์ จากนั้นเราก็มาทำการตรวจสอบกันค่ะ โดยการนำตัวหารคือ สิบเอ็ด คูณผลหารคือ สองจุดศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจสอบในกระดาษทดกันค่ะ หนึ่งคูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นใช่ไหมคะ อ่ะ เหมือนกันค่ะ ผล ผลคูณมันก็จะออกมาเหมือนกันทั้งสองบรรทัดเพียงแค่ว่าหลักหน่วยในบรรทัดที่สองตรงนี้จะใส่ศูนย์ไว้ค่ะ ทศนิยม สาม ตำแหน่งได้ ยี่สิบสองจุดหกเจ็ดหนึ่ง ตรงกับตัวตั้ง ก็แสดงว่าผลหารที่เราหามาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้น ยี่สิบสองจุดหกเจ็ดหนึ่ง หารด้วย สิบเอ็ด เท่ากับ สองจุดศูนย์หกหนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ สองจุดหนึ่งสามหก หารด้วย สิบสอง ค่ะ สิบสอง อะไรให้ได้สองไม่มีใส่ศูนย์ ใส่จุดให้ตรงกับตัวตั้งค่ะ สิบสอง อะไรใกล้เคียง ยี่สิบเอ็ด มากที่สุดก็คือ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ค่ะ ลบกันแล้วเหลือ เก้า ค่ะ ดึง สาม ลงมากลายเป็น เก้าสิบสาม สิบสอง อะไรใกล้เคียง เก้าสิบสาม มากที่สุดก็คือ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ ค่ะ ลบกันก็จะเหลือ เก้า ค่ะ ดึง หก มาค่ะ กลายเป็น เก้าสิบหก สิบสอง อะไรให้ได้ เก้าสิบหก ก็คือ สิบสอง แปด เก้าสิบหก นั่นเองค่ะ ลบกันเหลือ ศูนย์ จากนั้นจะมาตรวจสอบกันค่ะ โดยการนำตัวหารคือ สิบสอง คูณผลหารคือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ เราก็จะมาหากันในกระดาษทดนะคะ สอง แปด สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บวกหนึ่งเป็นสาม สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณแปดได้แปด หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง แล้วเราก็บวกกันค่ะ ทศนิยม สาม ตำแหน่งได้ สองจุดหนึ่งสามหก ตรงกับตัวตั้งนะคะ ดังนั้น สองจุดหนึ่งสามหก หารด้วย สิบสอง ได้คำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ ต่อมาข้อที่สิบสองค่ะ ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า หารด้วย สี่สิบห้า ค่ะ สี่สิบห้า อะไรให้ได้ศูนย์ไม่มี ให้ได้สามก็ไม่มี ให้ได้สามสิบเอ็ดก็ไม่มีค่ะ แต่ให้ได้สามร้อยสิบห้าก็คือเจ็ดครั้งนั่นเองค่ะ ลบกันเหลือศูนย์ ตรวจสอบค่ะ เอาตัวหารค่ะคือ สี่สิบห้า คูณผลหารคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด มันก็เปรียบเสมือนว่าเอา สี่สิบห้า คูณเจ็ด เนาะ แล้วเราก็มาใส่ทศนิยมตอนหลังก็ได้ค่ะ เจ็ดห้าสามห้า ใส่ห้าทดสาม เจ็ดสี่ยี่แปด บวกสามเป็นสามเอ็ด ทศนิยมสามตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ได้คำตอบคือ ศูนย์จุดศูนย์จุดสามหนึ่งห้า นะคะ สรุปดังนั้นเลยค่ะ ดังนั้น ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า หารด้วย สี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ อย่าลืมตอบเลขไทยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ